สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็อย่างที่ลุงเล่าให้ทุกคนฟังมาหลายวันนะครับว่าสอง week สอง week มันยังเป็นสอง week อยู่หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ราคามันก็ค่อยๆกระเถิบขึ้นมานะครับ
ยังมีวินัยไม่เล่นตามใจ
จากที่เล่าให้ฟังหลายๆวันที่ผ่านมา มีบางคนก็ไม่อยากจะเชื่อลุงอีกแล้ว เพราะว่ามันลงมาเยอะเหลือเกิน แต่หลายๆคนก็ต้องรอตามที่ลุงเล่าให้ท่านฟัง เพราะว่าแต่ละคลิปแต่ละมันมีเหตุผลของมัน แล้วมันมีที่มาที่ไปนะครับ มันเป็นธรรมชาติของการเคลื่อนที่ของราคา และจะเป็นไปตามนั้นนะครับ ลุงดูจากธรรมชาติของราคานะครับ เรามาดูตัวคริปโตตอนนี้นะครับ จังหวะของมันก็คือมันจะค่อยๆดีดกลับขึ้นไปนะครับ และเร็วๆนี้นะครับ ไม่ทันอะไรเลยนะครับ มันมันพุ่งขึ้นมาที่ที่สองใช่ไหมครับ จากที่หนึ่งนะครับ ทีนี้มันก็จะพุ่งขึ้นมาที่สามนะครับ ขึ้นมาที่สามในทันทีทันใดนะครับ เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยว่ามันมาสี่ล้านได้ยังไง เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถ้าเห็นแบบนี้ทุกท่านก็ควรที่จะเข้าช้อนเข้าช้อนเอาไว้ตั้งนานแล้วนะครับ ยังไงก็ได้กำไรนะครับ ถึงแม้ว่ามันอาจขึ้นมาชนแล้วมันจะเด้งลงก็ได้นะครับ มันอาจจะมีการเด้งลงอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แต่โดยส่วนใหญ่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมันจะพุ่งขึ้นไปที่ สี่ ล้านบาทนะครับ และตอนนี้กรอบ linear regression ของมันนี้มาสูงสุดที่ สี่ ล้านหนึ่ง กรอบของมันนะครับ ตัวนี้ก็อันตรายเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็จะบอกว่ามันเป็นขาขึ้นนะทุกคนยังไงมันต้องขึ้น แต่ให้เรามองในวิธีการการลงของมันด้วยนะครับ คือเราต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับสิ่งที่มันลงด้วย เพราะฉะนั้นสำคัญก็คือว่าเราต้องมีวินัย ถ้าเราคาดการณ์ว่ามันจะลงมาที่ตรงไหนแล้ว เราต้องคัดลอสเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้มันยังขึ้นขึ้นลงลงแล้วหลอกล่อเราเรื่อยๆนะครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นไปนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องระลึกไว้เสมอนะครับว่า ดี บี Bollinger Band Linear Regression มันจะเป็นจุดที่คอยย้ำเตือนเรา แล้วก็ช่วยเราได้เสมอนะครับ และทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเหตุและผล เป็นศีล เป็นทาน เป็นภาวนา ถ้าเราระลึกสามสิ่งนี้ไว้ตลอดเวลา จะช่วยเราได้เยอะนะครับทำให้เราหนึ่งไม่ลืมตัว สองไม่เผลอเลอนะครับ อย่าลืมตัว อย่าเผลอเลอ อย่าเป็นให้การเป็นเป็นเรื่องธรรมดา ให้ธรรมดาเป็นเรื่องของการผิดพลาดนะครับ เพราะฉะนั้นลุงก็อยากให้ทุกคนนั้นคอยย้ำตัวเองไว้เสมอ เรามีได้เราก็หายไปได้นะครับ เมื่อเรามั่งมีเราควรที่จะค่อยๆใช้มันไป แต่ถ้าเราเริ่มไม่มีเราก็ควรที่จะวางแผนและค่อยๆกลับมาครับนี่คือแนวโน้มและวิธีการที่เราจะค่อยๆทำกำไรกับมันนะครับ พูดถึงตอนนี้นะครับ สาเหตุที่มันกำลังพุ่งขึ้นมาในตอนนี้ สิ่งที่เราไปดูอ้างอิงได้นะครับ ก็จะมีดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์นี้สำคัญนะครับ เมื่อคืนเนี่ยนะครับ ดาวโจนส์เขาก็ดันบวกขึ้นมา ดาวโจนส์เมื่อคืนบวกขึ้นมาตั้ง หกร้อย จุดทำ new high นะครับ ไปดู ทำ new high นะครับ แล้วก็เป็นแท่งเทียนเขียวยาวแบบนี้ นั่นหมายความว่าอะไรครับ เมื่อทำ new high แล้วเป็นแท่งเทียนเขียวยาว หมายความว่าในวันถัดไปมีโอกาสที่จะเป็นแท่งเทียนเขียวยาวต่อไปนะครับ ถ้าเกิดท่านเห็นแท่งเทียนเขียวยาวแบบนี้ จังหวะถัดไปมีโอกาสจะพุ่งเป็นแท่งเทียนเขียวยาวได้ต่อไป แม้ว่านะครับดูจังหวะตรงนี้นะครับที่มันเป็นเขียวแล้วก็เป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นมานี่นะครับ มันอาจจะมีโอกาสที่จะพุ่งแล้วก็กระโดดขึ้นไปเปิดกระโดดขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นช่องที่มันเป็นแกลบใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็อาจจะเป็นช่องที่มันกระโดดขึ้นมาเป็นแกลบก็ได้ แล้วมันก็มีโอกาสที่จะลงด้วยก็ได้ แต่ว่าตัวที่เป็นแท่งเทียนเขียวยาวที่มีไส้เทียนด้านบน มันมีโอกาสที่จะเป็นแท่งสีแดง คือถ้าเกิดว่ามันมีไส้เทียนหรืออะไรพวกนี้มันมีโอกาสเป็นแดงนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูของเราตอนนี้ก็มีโอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ แล้วก็เป็นวันศุกร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ให้กำลังใจมันแล้วมันทำ new high ด้วยนะครับ สำคัญคือเราต้องดู new high แล้วดูจังหวะของมันนะครับ จังหวะของมันบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band นะครับ เขาบีบตัวเข้ามาหากัน แล้วก็ดีดออกจากกันนะครับ เมื่อดีดออกจากกันสิ่งที่มันทำก็คือมันจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ทำ new high อีกรอบหนึ่ง มันจะทำ new high นะครับ เมื่อมันเป็นเช่นนี้แสดงว่าตอนนี้นะครับ มีเม็ดเงินเข้ามานะครับ มีพลังเงินเข้ามา มีพลัง volume เข้ามา นั่นหมายความว่า มันมีพลังที่จะขยายไป ไปรอบข้างนะครับ มี มีเอฟเฟกขยายออกไปรอบข้าง นั่นหมายความว่า ดาวโจนส์ไอ้ตัวตัวดาวโจนส์พุ่งขึ้น ตัวคริปโตย่อมพุ่งขึ้นตาม เพราะฉะนั้นเมื่อตัวดาวโจนส์พุ่งขึ้นไป แล้วเราก็ตอนช่วงนี้เราก็ต้องไปดูทองกันหน่อยนะครับ ทองเป็นอย่างไรครับ ทองก็เป็นจังหวะ sideway ออกด้านข้างนะครับ แล้วมันยังไม่ยอมลง สาเหตุที่มันยังไม่ยอมลงเพราะว่า time frame week มันเป็นจังหวะ ขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ ถ้ามันยังคง sideway ออกด้านข้างใน time frame day อันนี้เราต้องพูดละเอียดรอบคอบไปทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะดูแค่หน้างานตัวนี้ตัวเดียวนะครับ เราต้องดูทุกสิ่งทุกอย่าง เราต้องเข้าไปดู อาร์ เอส ไอ ไปดู เอ็ม เอ ซี ดี ว่ามันชี้ขึ้นชี้ลงยังไง แล้วเราถึงจะตัดสินใจได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นนักลงทุนที่ดีๆ หรือนักลงทุนที่วางแผนรอบคอบนะครับ เขาจะต้อง ไปดู เอ็ม เอ ซี ดี ไปดู อาร์ เอส ไอ ในการประกอบเพื่อจะใช้ในการตัดสินใจครับ เพราะฉะนั้นยังไงซะอย่าเพิ่งตัดสินใจจากการที่ฟังลุง แต่จงใช้ ใช้ความรู้ของท่าน ในการตัดสินใจ ในความรู้นั้นมีอะไรบ้าง ความรู้ก็คือว่าเราไม่ใช่ดูแค่ตัว Bollinger Band เราไม่ใช่ดูแค่ตัว Linear Regression แต่ท่านนักลงทุนต้องเข้าไปดู แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ เขาบอกไว้ว่ายังไง เพราะฉะนั้นก็ เรื่องพวกนี้ ท่าน ลุงก็คิดว่ามันเป็นเบสิกพื้นฐานเรื่อง เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ นี้มันอยู่ในคลิปหลังๆไอ้คลิปก่อนหน้าที่จะมาคลิปนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลุงก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ท่านก็ลองกลับไปดูนะครับ ว่าสิ่งที่ลุง ให้ท่านทำตามวิธีการดู เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ นั้นเราจะต้องเชื่ออย่างไร แล้วมันจะเป็นแนวโน้มอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ลุงก็ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่า เวลาที่มาดูคลิปกับลุงเนี่ยอย่าฟังอย่าฟังอย่าฟังเพียงอย่างเดียวต้องทำความเข้าใจไปด้วยนะครับ เพื่อให้ท่านนั้น มีความเข้าใจและสำนึกรู้ในจังหวะต่างๆที่มันเกิดขึ้น ตอนนี้นะครับราคากำลังพุ่งขึ้นไปนะครับคริปโตนะครับ แน่นอนว่า เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แต่ แต่เราต้องสังเกตตลอดเวลานะครับว่าตัว linear regression เนี่ย มันคงขึ้นตามหรือเปล่า และมันย่อลงมายังไงนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นจังหวะขาขึ้นก็ตามแต่กรอบ linear regression เนี่ยมันจะต้องพุ่งขึ้นไปด้วยหรือเปล่า มันจะต้องพุ่งขึ้นไปด้วยหรือเปล่า มันจะต้องขยับขยายตัวเองขึ้นไปด้วยหรือเปล่า เราต้องดูตัวนี้ด้วยนะครับ ต้องดูจังหวะของมัน เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้ขยายขึ้นไปด้วยและชี้ขึ้นไปยิ่งสูงนะครับ ยิ่งดีนะครับ ก็จะทำให้จังหวะของราคานั้นค่อยๆกระเถิบขึ้นไป เพราะฉะนั้นอย่าเพียงแค่ฟังอย่างเดียว ท่านต้องมี ข้อคิดหรือว่ามีการ ดูข้อตำหนิติติงต่างๆด้วยนะครับ ว่าเราฟังลุงไปเนี่ยท่านต้องมี ข้อข้อโต้แย้งกลับมาว่า ราคามันเป็นอย่างนี้นะลุงแล้วทำไมอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับ ต้องมีข้อสันนิษฐานส่วนตัวของท่านด้วยนะครับอย่าฟังลุงไปเรื่อยๆนะครับ ต้องมีข้อตำหนิกลับมาด้วยนะครับ ตัวนั้นจะเป็นข้อที่ดีนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับถ้าเราดูตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเข้าหลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์ Elliott Wave นะครับหนึ่งนะครับ มาสอง สองไปสาม สามมาสี่ และสี่กำลังจะขึ้นที่ห้า มันเป็นเรื่องง่ายๆเห็นไหมครับว่าการวิ่งขึ้นวิ่งลงของ เว็บเนี่ย มันมีทฤษฎีของมันรองรับอยู่แล้ว เมื่อมันมีทฤษฎีที่มันสร้างมาตั้งแต่อดีต เราก็แค่เอาอดีตมาใช้กับปัจจุบัน สิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นแล้วนะครับเราก็แค่ย่อมันมาแล้วก็ดูจังหวะของมันว่า เอ๊ะแล้วมันจะเป็นตามจังหวะแล้วเป็นตามทฤษฎีอย่างไรนะครับ เราก็แค่ลากตามจังหวะของมันนะครับหนึ่งมาสองมาสามมาสี่ มาห้าตัวนี้นะครับ ห้านะครับ สาม สอง หนึ่งเห็นไหมครับ ยังไงมันก็เกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซึ่ง มันเป็นเรื่องง่ายที่เราจะทำอ่าเป็นเรื่องที่จะต้องทำความเข้าใจแต่ว่าเราต้องสำนึกรู้นะครับเราต้องสำนึกรู้โดยอัตโนมัติว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกวนแล้ววนอีกเป็นลูปๆไป เพราะฉะนั้นนะครับ ความสำคัญก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งที่มันจะเกิดต่อไปมันจะมาจากเหตุและผลจุดเริ่มต้นของมันครับเพราะฉะนั้นศีลทานสมาธิภาวนา คือเรื่องสำคัญ ลุงก็ พยายามให้ทุกคน ค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับว่าเอ๊ะ มันมาเกี่ยวอะไรกับกราฟ ก็ราคามันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงของมัน แล้วมันมาเกี่ยวอะไรกับกราฟเรื่องศีลสมาธิทานมาเกี่ยวอะไรกันเนี่ย ลุงก็ค่อยๆบวกให้เห็นว่าเมื่อมันมีเหตุมีผลปัจจัยเป็นเรื่องธรรมชาติสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วนั้น มันย่อมเกิดขึ้นอีก เหมือนอ่า โมเดลโมเดลนะครับ หรือการฆาตกรรมนะครับ มันจะต้องทิ้งร่องรอยเอาไว้ ยังไงจะต้องมีการทิ้งร่องรอยมันถึงจะไปจบหรือไปโดนจับ ฆาตกรรมก็จะสิ้นสุดตรงนั้น การฆาตกรรมมันก็จะมี วิธีการของมันนะครับ ว่า จะเกิดขึ้นยังไงมันมีเหตุผลมีปัจจัย จูงมีปัจจัยมีโมเมนตัมมีการ motive อะไรพวกนี้เพื่อให้เกิด เพื่อให้เกิดฆาตกรรม เมื่อมีเหตุและปัจจัยตรงนั้นเกิดการฆาตกรรมแล้วมันจะต้องมีสิ่งที่ต้องตามมา นี่คือหลักการ คือเราเอาทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาเป็นจังหวะของกราฟได้ เพราะฉะนั้นเราดูจากกราฟตรงนี้ก็จะเห็นว่า จังหวะถัดไปของมันเราก็จะเข้าใจได้ว่าเราจะเก็งกำไรหรือรอดูจังหวะของมันครับนี่คือลุงพยายามที่จะอธิบายให้ทุกคน ได้คล้อยตามแต่ แต่แต่ท่านอย่าเพิ่งคอยตาม <laughs> เอ๊ะยังไงลุง ตกลงลุงจะให้เชื่อลุงหรือไม่ให้เชื่อลุง ถ้าเกิดคนมีความรู้และมีทักษะ ท่านจะนำสิ่งที่ลุงบอกเล่าไปเป็นของตัวเองคือเอาไปตัดสินใจด้วยตัวเอง อย่าไปเชื่อไม่คือหมายว่าเอาความคิดของลุง ไป แต่ว่าไม่ได้เชื่อทั้งหมด มันจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะนั้นลุงพยายามที่จะเสนอให้ทุกคนนั้น ฟังและดูและพิจารณาว่าสิ่งที่ลุงพูดออกมานั้นมีโอกาสเป็นจริงหรือไม่เป็นจริง และให้ทุกท่านค่อยๆคิดไป อย่างเช่นนะครับมาเมื่อวาน ว่าวันก่อนๆมีการถามว่า Dogecoin จะไปที่ไหนนะลุง Dogecoin เนี่ย พอเขาเห็นว่าอะไรนะครับ ว่า Dogecoin มันพุ่งขึ้นมานะครับ ก็เห็นว่า Dogecoin มันพุ่งขึ้นมา เดิมทีมันอยู่ที่เจ็ดบาทใช่ไหมครับ Dogecoin แต่ตอนนี้มันพุ่งขึ้นมาแล้วพุ่งขึ้นมาแล้วพุ่งขึ้นมา เราคือคนที่มีมีของร้อนหรือว่ามีเงินต้องใช้เงินเขาก็อยากจะขาย อยากจะทำกำไรทันที แต่ลุงถ้าเกิดเป็นลุงลุงก็บอกว่าเอ้มันเป็นจังหวะของมันพอดีนะเว้ย อย่าเพิ่งรีบขายหรืออย่าเพิ่งทำอะไรเด็ดขาด ตัว Dogecoin นี่มันกำลังจะขึ้นไป wave ที่ห้าใช่ไหมครับ wave ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้าและห้านี่มันต้องยาวขึ้นไป ใช่ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้านี่ต้องยาวขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันยังยาวไม่จบนะครับ มันจะจบก็ต่อเมื่อมันจะขึ้นไปที่อ่าที่ ที่ตามฟิโบนัชชีนะครับ เราก็ลากฟิโบนัชชีนะครับ ท่านดูก็จะเห็นว่าลุงลากฟิโบนัชชีให้ท่านเห็นบ่อยๆนะครับ จังหวะของการลากฟิโบนัชชี แล้วจังหวะสูงสุดของมันที่มันพอจะทำได้ ของเดิมเนี่ยมันอยู่ที่สิบบาทใช่ไหมครับ ของเดิมมันอยู่ที่สิบบาท ตอนนี้มันก็ขึ้นไป สิบจุดสามสามหนึ่ง บาท เพราะฉะนั้น โอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นไปได้มันก็มีนะครับ โอกาสที่มันจะพุ่งขึ้นไปได้มันก็จะมีจุดนะครับ ที่จะพุ่งขึ้นไปแล้วก็จะไปที่ จุดสูงสุดของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด ก็คือ สิบจุดสามศูนย์ บาท เพราะฉะนั้นตอนนี้มันยังห่างชั้นอีกเยอะนะครับ มันยังมีโอกาส แล้วก็กรอบ linear regression ที่มันชี้ชันขึ้นไป ก็จะไปบรรจบกันพอดี ตรงนี้คือจุดสำคัญนะครับ เห็นไหมครับ จากกรอบ linear regression ซึ่งมันมีมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับ มีการคำนวณมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เผอิญมันมาเจอกันพอดี อันนี้ลุงคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเป็นเรื่องที่คาดเดากันไว้ได้นะครับ ว่าสิ่งที่มันเกิดตอนนี้ถามว่า ตัว Dogecoin ขายได้หรือยังอะลุง ลุงก็ให้ท่านเห็นแบบนี้แล้ว ท่านจะขายได้หรือยัง ท่านเป็นคนตัดสินใจเอง เพราะว่าเงินก็เป็นเงินของท่าน ความเสี่ยงก็เป็นความเสี่ยงของท่าน แต่ว่าลุงพูดแล้วก็คาดการณ์ล่วงหน้าแล้วว่ามันจะไปที่สิบบาท ท่านก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองว่าท่านจะขายตอนนี้ทำกำไรตอนนี้เอากำไรไปเลย เพราะยังไงท่านซื้อมาแค่เจ็ดบาทใช่ไหมครับ สมมติว่าต้นทุนท่านอยู่เจ็ดบาท แล้วท่านก็ขายมาได้ทำมาได้ถึงแปดบาท ทนถือมาได้ตั้งแปดบาท ท่านจะทนถือต่อไป หรือท่านจะเอากำไรแค่นี้ ก็อยู่ที่ตัวท่านนักลงทุนเอง ท่านท่านจะจะรีบใช้เงิน ท่านก็ต้องพิจารณาดีว่าเงินแค่นี้พอใช้ไหมกำไรแค่นี้พอดีหรือยัง กำไรของของท่านเพียงพอหรือเปล่าที่จะทำแค่นี้ แต่ว่า สิ่งที่ต้องท่านต้องพิจารณาก่อนนะครับ ว่ามันยังมีโอกาสที่ทำกำไรต่อไปหรือเปล่านะครับ จากจุดตรงนี้ถึงจุดตรงนี้ มันมีโอกาสที่จะทำกำไรขึ้นไปได้บ้างไหม แล้วนะครับความสำคัญของมันก็คือต้องไปดู อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี ท่านต้องไปดูว่า อาร์ เอส ไอ พุ่งเกิน Overbought ไปหรือยังนะครับ ถ้ามันพุ่งเกินแสดงว่ามันกำลังย่อแล้ว มันกำลังจะเริ่มย่อลงมาแล้ว เอ็ม เอ ซี ดี มันยืนยืนอยู่เหนือเส้น zero หรือยัง แล้วอ่า เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator เป็นสีอะไร ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี Oscillator เริ่มเป็นสีแดงแสดงว่ามันกำลังหักลง แล้วราคามันก็เริ่มเริ่มลง แสดงว่ามันถึงจุดที่มันอิ่มตัวหรือทำกำไรสูงสุดเรียบร้อยแล้ว ตรงนั้นแหละเป็นจุดที่สำคัญ เพราะนั้นท่านจะซื้อไม่ซื้อจะขายไม่ขาย ก็อยู่ที่ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ละเป็นตัวสำคัญ นี่คือหลักการนะครับ แต่ว่า ลุงพูดหลักการให้ท่านเห็นแล้ว แต่ท่านอยากจะเห็นว่าเอ๊ะ ไม่เปิดให้ดูเหรอลุง ไม่เปิดนะเพราะว่า ลุงเล่ามาฟังเอาเล่ามาให้ให้ท่านฟังเยอะแยะแล้ว แล้วก็ทำการเซตค่าต่างๆเซตค่า indicator เซตค่า ตัวให้ให้เห็นว่า เอ็ม เอ ซี ดี ต้องเซตยังไงอะไรยังไง ตั้งแต่คลิปก่อนหน้านะครับ ลุงก็ทำมาประจำแล้ว ต่อไปลุงก็จะเล่าแค่นี้ ให้ท่าน ไปพิสูจน์ดูด้วยตัวท่านเอง ท่านต้องพิสูจน์ด้วยตัวท่านเองท่านอยากจะรู้ว่าเอ๊ะ อาร์ เอส ไอ เป็นยังไงตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นยังไงตอนนี้ ก็ต้องไปเปิดดูเอาเอง เราก็ตัดสินใจด้วยตัวท่านเอง นี่คือสิ่งที่ลุงกำลัง แนะนำแล้วก็ พยายามที่จะให้ท่านได้ทำด้วยตัวท่านเอง เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอลุงเปิดให้ท่านดู ท่านก็ลืม ท่านก็ ไม่มีความสนใจและไม่เห็นว่ามันมีความสำคัญอะไร แต่ว่าถ้าเกิดท่านเห็นความสำคัญท่านต้องไปเปิดดู ด้วยตัวท่านเอง เปิดดู อาร์ เอส ไอ เปิดดู เอ็ม เอ ซี ดี มันถึงจุด overbought หรือยัง ถ้าเกิดมันถึงมันจะขึ้นไปได้อีกเท่าไหร่ มันจะไปจุด oversold หรือนอกจุดตรงนั้นไป แต่ว่ามันยังไงก็ไม่เกินร้อยคือ จาก เจ็ดสิบ ขึ้นไปมันจะขึ้นไปอีกร้อยหนึ่งก็ไม่มีทาง โดยส่วนใหญ่มันจะไปที่ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง แล้วก็ย่อตัวลงมา แค่แค่นั้นเองนะครับ นี่คือพฤติกรรมง่ายๆของราคานะครับ ความเป็นไปของราคา ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วก็ ค่อยๆซึมซับความรู้นะครับ ลุงคิดว่าถ้าเกิดท่านติดตามลุงมาเนี่ยทุกคนทำเป็นได้หมดแล้วนะครับ ติดตามตั้งแต่คลิป ของปีที่แล้วนะครับ ถ้าเกิดท่านยังไม่เข้าใจหรือหลายคนเข้ามาอยากจะรู้เรื่องทันทีปุ๊บ มันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าท่านอยากรู้ท่านต้องไปเริ่มเริ่มไล่คลิปดูนะครับ เริ่มไล่คลิปดูแล้วก็ดูจังหวะของ ราคาในตอนนั้นๆนะครับ เปรียบเทียบกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและอะไรมันเกิดขึ้นนะครับ ท่านก็ ไล่ ไล่สิ่งที่มันเกิดขึ้นตามจังหวะที่ลุงเล่าให้ท่านฟังตามคลิปต่างๆนะครับ ซึ่ง คือท่านท่านต้องท่านต้องมีความความเข้าใจในในในแต่ละคลิปด้วยนะครับว่าคลิปวันนั้นคือวันที่เท่าไหร่แล้วมันเกิดอะไรในวันนั้น แล้วในวันถัดไปมันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นนั้น คือเราต้องเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ เพราะนั้น มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาจกตาหรือจะมาหลอกลวงกันได้ถ้าเกิดท่าน อลองกลับไปดูในคลิปเก่าๆ ดังนั้นท่านก็จะค่อยๆเข้าใจว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ตอนนี้มันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดเชื่อลงมาตั้งแต่ตอนนู้นป่านนี้ก็ได้มีเงินแสนเงิน หลายแสนนะครับก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า ถ้าสิ่งสำคัญคือความรู้ของท่านท่านจะมีความรู้เอาไว้คุยเอาไว้ทำความเข้าใจกับตัวเอง รับประกันว่าท่านจะต้องมีเทคนิคความรู้ในการดูกราฟ เพื่อไปทำ เพื่อไปทำกลยุทธ์หรือไปทำ เงินให้กับตัวท่านเอง แล้วท่านก็จะเกิด เขาเรียกอะไรมีเงิน เมื่อท่านมีเงินเสร็จท่านก็ลองแบ่งมันเป็นเงินร้อนเป็นอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับเราอยากจะให้มันเป็นเงินเย็นด้วยการโอนทำทาน ทำทานให้กับลุงทำทานก็แล้วแต่ท่านจะกรุณาสิบบาทยี่สิบบาท สองบาทสามบาทก็อยู่ที่ตัวท่านเอง ไม่ต้องโอนเยอะมาให้ลุงนะครับแค่โอนให้เห็นว่าท่านมีจิตใจ มีความรู้ เพิ่มขึ้นมาท่านก็อยากจะให้ลุงรู้ท่านก็แค่โอนมาให้ลุงลุงก็จะอ๋อคนนี้เริ่มมีทักษะมีความรู้แล้วเพราะว่าเขาโอนเงินมาให้ลุง ก็โอนค่ากาแฟมาให้ลุงสิบบาทยี่สิบบาทก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีก็จะทำให้ลุงภาคภูมิใจไปกับเขาด้วยเพราะว่าลุงเล่าแล้วก็บอกทิศทางต่างๆท่านก็ค่อยๆจับจุดให้มันเห็น เพราะนั้นก็อยู่ที่ตัวท่านเอง เพราะนั้นก็ อยากฝากก่อนจากกันนะครับ สิ่งที่มันจะต้องเกิดขึ้นและมันเกิดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้วนั่นก็คือเรื่องของ ศีลทานภาวนานะครับ อย่าลืมนะครับ ศีลนะครับ ทาน ภาวนา มันคือสามสิ่งที่จะ วนเวียนอยู่ในชีวิตของเรา แต่ ต้องอยู่บนความคิดดีพูดดีทำดีปฏิบัติสิ่งดีๆให้กับคนดีๆด้วยกัน ก็เหมือนกับ อย่างเช่นเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ คนที่ไม่เกี่ยวข้องหรือที่ไม่รู้เรื่องรู้อะไรเลยและไม่อยากจะเดือดร้อนด้วยเป็นคนไทยเหมือนกันแต่อยากให้เปิดด่าน อยากให้เปิดด่านฝั่ง ฝั่งจันทบุรี พอเปิดฝั่งจันทบุรีมันก็นำ อะไรไหลเข้าไปทางเขมร แล้วมันก็เขมรก็เข้มแข็งขึ้นแล้วมันก็มาทำร้าย คนไทยในฝั่ง ของอุบล ของศรีสะเกษ ของสุรินทร์ มันก็วนไปวนมามันก็มาฆ่าคนไทยเหมือนเหมือนกันเหมือนเดิม เอาของเอาสินค้าไปเข้าฝั่งจันทบุรีคนต่างฝั่งจันทบุรีก็ลืมตาอ้าปากได้ แต่ แต่แต่สุดท้ายแล้วมันก็เอาของหรือสินค้านั้นไปหล่อเลี้ยงเขมรให้เขมรเข้มแข็งแล้วเขมรก็มาวางกับระเบิด ในฝั่ง อีก สามสี่ จังหวัดตรงนี้ ท่านก็ลองพิจารณาดูว่ามันจะเป็นยังไงครับนี่คือเหตุการณ์บ้านเมืองมันก็เป็นเช่นนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนั้นเอาใจช่วย ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นและวางแผนแล้วก็ขจัดสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วยการ สร้างกำแพง หรือสร้างรั้วให้มันเรียบร้อยนะครับ รั้วหรือกำแพงต่างๆแล้วตีเขตให้เสร็จ ถ้าเรื่องนี้ คือทุกคนก็ต้องมองว่า มันต้องขีดเส้นให้เสร็จเส้นเส้นระหว่างประเทศมันต้องขีดเส้นให้เสร็จก่อน ถ้าจริงๆต้องเสนอไปเลยว่า มีเราจะต้องขีดเส้นแล้วแบ่งเขตให้เส้นให้สิ้นสุดถึงจะเปิดด่านได้ นั่นคือความสำคัญ ก็ตอนนี้ถ้าเกิดมีพรรคขึ้นมาแล้วเป็นพรรคทหาร ก็เปิดตัวเป็นพรรคทหารเราก็บอกว่าเราจะทำโน่นอย่างโน้นหนึ่งสองสามสี่ถ้าทำตามสเต็ปนี้ได้ ใครจะเลือกใครจะเลือกเราบ้าง นี่คือสิ่งสำคัญ เพราะนั้นแน่นอนว่า มันมีเหตุและมีผล ศีลทานภาวนา สุดท้ายมันจะมันจะต้องเป็นเรื่องที่มันล้อกันไป ถ้าเกิดว่าไม่ทำจุดที่หนึ่งไม่ทำจุดที่สองมันสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาจุดที่หนึ่งที่สองใหม่ ก็เหมือนกับ การเคลื่อนที่ของราคานี่ครับ ดังนั้นทุกคนก็ มันเป็นเช่นนี้เองงั้นก็ฝากให้ท่านได้ลองพินิจพิจารณานะครับ แบ่งเขตให้มันชัดเจนแล้วก็จบแค่นั้นเอง เราก็พิจารณาว่าจะเปิดหรือไม่เปิด ใครมีข้อเสนอแนะอะไรแล้วอยากให้เปิดด่านเปิดด่าน เปิดยังไงเนี่ยเมื่อยังแบ่งเขตไม่เรียบร้อยเลยนะครับจะไปเปิดทำไมแล้วมันให้ให้มันมาคำทำร้าย ประชาชนของประเทศได้ยังไง ก็ฝากท่านลงทุนเอาไว้แล้วก็ สำหรับเขา นี่คือสิ่งที่ลุงเทรดคริปโตคิดนะครับ ก็ยังไงก็เพื่อประชาชนและเพื่อประเทศชาติและคนไทยของเรานะครับ อยู่แผ่นดินไทยของเราเราก็อยากจะให้มันเป็นชัดเจน เราก็จริงๆก็ไม่ได้อยากจะ ดี้หรือเหยียดหยามใครแต่ว่า มันจะต้องเป็นอย่างนั้นสิ่งนี้เป็นไปตามสเต็ปแล้ว ยังไงเสียตัวนี้ต้องมาก่อนนะครับ ก็ทุกคนก็ใจเย็นนะครับเอาไว้พบกันในคลิปเด็ดๆถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงครับ ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ลุงเทรดคริปโต